เอาครับ อันนี้ก็ ควายตัวที่เห็นอยู่นี่นะครับชื่อว่า จ้าวไดมอนด์นะครับ เป็น ควายของผมเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้าไดมอนด์นี่อายุ 3 ปีเต็ม นะครับ3 ปีเต็มๆ ยังบ่ได้พ่อ3 ปี 1 เดือนนะครับ3 ปีเต็มๆเลยนะครับ ความสูงอยู่ที่162บวกลบนะครับตอนนี้162บวกลบ เป็นลูกของ ผู้พญา นะครับเป็นลูกของผู้พญา แม่นี่เป็นสาย ปังแปดริ้วนะครับแม่เป็นสายปังแปดริ้ว เป็นควายที่ ค่อนข้างที่จะแข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ นะครับแข้งขาเพื่อนนี่ใหญ่อีหลี นะครับกระดูกใหญ่เขาใหญ่
หนารอ
หนารอ นะครับนี่หนารอแล้วก็เป็นควายที่ค่อนข้าง เก็บกระดูกดี นะครับอกกว้าง อกกว้างท้ายกว้างแต่ว่ามือนี้ ยังบ่ได้อาบน้ำให้นะครับ อาจจะ บ่ค่อยสะอาดปานใดนะครับบ่ค่อยรอปานใด อกกว้างท้ายกว้างนะครับตัวนี้ เจ้าไดมอนด์สถานะตอนนี้ก็ ล่อใหญ่ค่ายนะครับ ล่อใหญ่ค่ายไปเพชรบุรี
ใหญ่
นะครับไปเพชรบุรี นี่สิส่งมอบกันเร็วๆนี่แหละนะครับเจ้าไดมอนด์ นะครับเอาเสี้ยนปิงมองเห็นอีหยังในตัวเนี่ยลองเว้ามา ให้พี่น้องได้ฟังนำเนี่ย
หลักๆนะครับก็จะเป็นหน้าเขานะครับแล้วก็แข้งขา เนื้อหนังโอเคนะครับ หนังหนาซาใหญ่ครับคือคำ เสี้ยนหลายๆเพิ่นบอกนะครับนี่ บั้นท้ายเพิ่นนะครับบั้นท้ายก็กว้างนะครับนี่ว่าเป็นท้ายสร้างครับนี่ผมมาเห็น ใหญ่ขึ้นหลายนะครับ
เอาให้เบิ้ง เราถ่ายให้เบิ้งนะครับ นะครับลำตัว ท้าย ครับ
ท้ายเพิ่นครับนี่
ท้ายกว้างนะครับ
ว่าเป็นดากสร้างครับนี่
สูง 162บวกลบ นะครับนี่เจ้าไดมอนด์นี่
ท้ายใหญ่แห้งครับ เ
เป็นควายที่
ล็บหนา
เดี๋
จิกดีนะครับม่น
ยวสิเทียบให้เบิ้งนะครับให้เทียบให้เบิ้งว่า ขาเขานี่ใหญ่ส่ำใด เดี๋ยวเอาไปด้านหน้าก่อน หมุนไปอีก หมุนไปด้านหน้า ครับ ขานี่ใหญ่อีหลีครับผู้ใดมาเห็นกะ ว่าขาใหญ่ สำหรับเจ้าไดมอนด์นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเทียบขาก่อน
อยู่นี่เพิ่นเป็นขาใหญ่นะครับ ขาใหญ่แห่งทุ่งอรทัย
นี่ครับขาใหญ่อีหลี เดี๋ยวสิหาแนวมาเทียบให้เบิ่งใกล้ๆ
เบิ่งขาผมครับนี่ ขาผมก็ใหญ่ได้ครับนี่
นี่ครับ ขาใหญ่นะครับตัวนี้
อันนี้ก็ขาใหญ่นะครับ
เล็บก็ดีนะครับ หน้าหล่อ หน้าหล่อแฮงเลยล่ะตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวหันในกล้องเบิ่งความหล่อของใบหน้า ฟันคู่แรกนะครับนี่ ใกล้เต็มแล้วล่ะ ฟันคู่แรกใกล้สิเต็มแล้ว 3 ปีเต็มๆเลยครับนี่ ความสูงประมาณ 162 นะครับ เพิ่นก็สิได้ย้ายไปอยู่ของซ้อแกมนะครับ อยู่เพชรบุรีนะครับ ฟาร์มซ้อแกม เดี๋ยวสิส่งมอบเร็วๆนี้นะครับ ส่วนค่าโตก็หลายอยู่นะครับ <laughs> หลายอยู่ เดี๋ยว
หลังไมค์บ่ครับอันนี้
ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้ฮอดได้ส่งได้มอบกันอีหลีก่อน ค่อยเว้านะครับ แต่ว่าเพิ่นมัดจำแล้วล่ะนะครับ เจ้าไดมอนด์นะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความเชื่องนะครับ ผู้ใดจับก็ได้ครับตัวนี้ เชื่องเลยล่ะนะครับ เชื่องแฮง นี่จับจั่งใดก็ได้นะครับ ตัวนี้บ่เคยมีประวัติการทำลายคนหรือว่าทำลายควายนำกันนี่ยังบ่เคยมีนะครับ นิ่งแฮง แล้วก็เชื่อง จูงง่าย จูงไปไสก็ไปนะครับ เนี่ย จูงง่าย แล้วก็บ่ตื่นเสียงพลุ เอาไปโชว์งานต่างๆ นี่บ่มีตื่น พาไปโชว์หลายงานแล้วนะครับนี่ ออกงานหลายงานแล้ว บ่มีตื่น บ่มีตกใจ
นิสัยดีนะครับนี่
ครับ นิสัยดี เสียดายอยู่นะครับ แต่กะ
จำเป็น คือว่าล่ะ คือว่าแล้วนะครับนี่
ครับ เทิงเขาได้ไปอยู่หม่องดีกว่านะครับ เขาไปอยู่หม่องดีกว่ากะดีใจนำนะครับ ดีใจนำเขา ครับ เจ้าไดมอนด์ ที่จริงอะผมเปิดผสมจริงอยู่ 1,500 นะครับ 1,500 ไดมอนด์นี่ แต่ว่าบ่รู้ว่าเอาไปพุ้นเพิ่นสิเปิดเท่าใดจั่งใดนะครับ ผสมแม่ควายในคอกไว้แล้วล่ะนะครับ ผ่านรอบไปแล้ว ก็รอเบิ่งนะครับ ผลงานเพิ่น
อยู่นี่เพิ่น <coughs> ผสมได้จักแม่แล้วครับนี่
ผสมได้ประมาณ 14 แม่ครับ 14 15 แม่ เพราะว่าเพิ่งเปิดได้เดือนเดียว
โอ้ เดือนเดียวก็บ่ธรรมดานะครับสำหรับ
เพิ่นว่า เจ้าไดมอนด์ เจ้าของใหม่เพิ่นว่าสิเอาไปรีดน้ำเชื้อว่าซั่น ก็รอเบิ่งนะครับ รอติดตาม ฝากติดตามเจ้าไดมอนด์นะครับ หรือว่าติดตามผ่าน <coughs> เฟซบุ๊กเพจทุ่งอรทัยนะครับ เป็นภาษาไทย ทุ่งอรทัย ผมก็สิ แม่นเขาไป ผมก็สิติดตามเขาเรื่อยๆอยู่นะครับ สำหรับเจ้าไดมอนด์ เป็นควายที่ดีเลยล่ะนะครับ เป็นควายที่ดีตัวหนึ่งของโซนแถวๆนี้เลยนะครับ ลำตัวเดี๋ยวให้เบิ้งลำตัว นี่ครับลำตัว ถือว่าลำตัวดีนะครับ ลึกเก็บกระดูกนี่ ดีเลย ผลงานในสนามก็ ไปแล้ว5สนามนะครับ ที่4อยู่2นะครับนอกนั้นก็10ตัวสุดท้าย นะครับ ทั้งรุ่นฟันน้ำนม จูเนียร์ทั้งรุ่น ซีเนียร์นะครับ คือเอาง่ายๆคือติดรางวัล1 ใน 10นี่บ่พลาดนะครับ เจ้าไดมอนด์ เบิ่งครับความสูงเพิ่น ผมนี่สูง175นะครับ เบิ่งเทียบเอาว่า ความสูง162นะครับ ประมาณนี้ สิ มันสิแม่นบ่นะครับ บ่เชื่อก็มาวัดเอาก็ได้ <laughs> นะครับ นี่ เจ้าไดมอนด์จังไดก็ฝากติดตาม นี่นะครับ เจ้าไดมอนด์นะครับ จากทุ่งอรทัยฟาร์มนะครับ แล้วก็ เขาไปอยุไซกะ ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันดีอยู่ตัวนี้ ลูกผู้พญานี่ครับแม่สายปังนะครับ เป็นควายที่ดีอีกตัวหนึ่งอ่ะในอนาคตบ่เนี่ยอาจจะเป็น ควายชื่อดังในประเทศไทยก็ได้ นะครับก็ว่าบ่ได้ ต้องรอติดตามเบิ่ง อันนี้ผมก็เว้าไปจั่งซั้นเลยนะครับ มันอาจสิบ่แม่นก็ได้ <laughs> นะครับ จะฟ้าวเสียผมหลาย <laughs> นะครับ มันก็แล้วแต่คนมักเนาะบางคนเพิ่นก็บ่มัก บางคนก็มัก นะครับ ก็ว่ากัน แล้วแต่มุมมองของไผของมัน บ่ว่ากันนะครับ เอา มีหยังอีกวะเซียน
มีแต่ความคิดฮอดแหล้วครับ
นะครับ
ต่อไปนี้ครับไดมอนด์
การยืน
หาลังดูครับ
นี่ครับ
มีแต่ความคิดฮอดนะครับ
การยืนนี่นะครับ เชื่องนะครับ ตัวนี้เชื่องแห้งเลยล่ะ นี่ครับ ท่านี้ย่างแจ่มเลย เบิ่งเอาครับ
มาเด้อครับ ผู้ใดสิ
3 ปี
นำมาผสม แม่พันธุ์ผู้ใดเป็นสัตว์นะครับ
ฝ่าวมากครับ
ฝ่ามาเด้อครับนี่
บอกเลยว่า10,000ครับตอนเนี้ยโอ้ยบ่แม่น10,000 1,000ครับแต่บ่มีประกันนะครับ
พันเดียวครับพันเดียว
เพราะว่าเขาสิ
บ่มีประกัน
<laughs> ควันฮอดมือเขาสิง่ายนี่ มาเลยครับ1,000บ่มีประกันนะครับ มาเลย
คือในจนซาใจบ่นี่ครับหรือจังไดครับนี่
แมนครับ แมน เฝ้ามาเอานอนแนวไว้ครับ ไปหุ่นไกลได้ครับบัดนี้ ซอแกมนะครับอยู่เพชรบุรีนะครับ นี่ครับ
อยากกินยานะครับนี่ม่วนแล้ว
สำหรับ คลิปนี้นะครับ ขอฝากเจ้าไดมอนด์นะครับเขาไปอยุไซกับฝากจำชื่อนี้ไว้นะครับ เจ้าไดมอนด์ลูกภูพญานะครับ จากทุ่งอรทัยนะครับ จะไปอยู่เพชรบุรีนะครับ จังไดก็ฝากติดตามเขานำนะครับ ฝากติดตามนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใดสงสัยอีหยังก็คอยโทรมาถามนะครับ อยากรู้ข้อมูลอยากอีหยังก็โทรมาถามเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ
ไปครับ